ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นดาวโจนส์อเมริกา และรอบปกติของมาดามยู วันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูด เก้า กับ หก เจาะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เน้น เก้าสอง เก้าห้า เจาะ หกศูนย์ หกสอง เน้น หกหนึ่ง หกห้า ชุด สาม ตัว สี่เก้าหก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ